ขอสวัสดี ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจากอำเภออุทัยนะคะอสมและผู้นำชุมชนจากตำบลหนองไม้ซุงทุกท่านนะคะดิฉันนางโสภิธาจันทร์ประเสริฐนักวิชาการพัฒนาชุมชนจากสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภออุทัยนะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีวันนี้เรามีการบูรณาการร่วมกันนะคะจากหลายๆหน่วยงานแล้วก็หลายๆกิจกรรมนะคะจากกรมการพัฒนาชุมชน ในลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีนะคะ
กระผมนายอำนวยอ่อนเกลี้ยงนะครับพนักงานอำเภออุทัยขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการ Kick off แผนปฏิบัติการ Quick win 90 วันปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความ มั่นคงทางอาหาร โครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัยและกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติปี 2563 ในวันนี้ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้ดำเนินการแผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกพืชผักปลอดภัยพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในระยะเวลา 1 เมษายน จนถึง 30 มิถุนายน 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ครัวเรือน และผู้นำชุมชน โดยเฉพาะผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สามารถผลิตบริโภคเองได้ ในยามที่เกิดวิกฤตและสามารถพึ่งตนเอง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ โดยเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ ปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อยคนละ 5 ชนิด เพื่อเป็นตัวอย่าง 2 ปัจจัยแห่งความสำเร็จของกิจกรรมนี้คือต้อง ผู้นำต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ 3 วางแผนการขับเคลื่อนร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองท้องถิ่น 4 ทีมปฏิบัติการหมู่บ้านส่งเสริมครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัว และคัดเลือกบุคคลต้นแบบ เชิดชูเกียรติของอำเภออุทัย มีเป้าหมายดำเนินการทั้งสิ้น 11 ตำบล 107 หมู่บ้านนะครับ ส่วนโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย เป็นการสนับสนุนให้กลุ่มองค์กรสตรี และเครือข่ายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกระดับ ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อเป็นอาหารสะอาดปลอดภัย และลดรายจ่ายในการดำรงชีวิตในครอบครัว โดยให้สตรีไม่น้อยกว่า 70% ของจำนวนเป้าหมายทั้งหมดในพื้นที่นะครับในภาพรวมทั้งประเทศ ส่วนของอำเภออุทัยในปัจจุบันนี้มีสตรีทั้งหมดที่เป็นสมาชิกกองทุนบทบาทนะครับ 13,272 คน เป้าหมายที่ต้องเข้าร่วมโครงการ 9,290 คนนะครับ โดยมีระยะเวลาสิ้นสุดในเดือนกันยายน 2563 นะครับ ให้จัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 6 พฤษภาคมของ ทุกปีนะครับ
ให้ผม ปลัดอาวุโสนะครับมาแทนนะครับก็ขอเปิดงานเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ